อย่า
มีความในใจที่จะพูดกับผมไหม
มีความในใจที่จะพูด ขอคิดกันได้ไหมคุณพูดกันได้ไหม
เอาผมถามคุณผมต้องตอบก่อนด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะแล้วเอาขอโทษก็ได้
ผมต้องเรียกพี่มาร์กออกมาไหมเนี่ย
เดี๋ยว
พิธีกรจำเป็น <laughs> อ่ะมาอ่ะผมตอบก่อนก็ได้ เอ่อ ความในใจอยากจะบอกโฟร์ทโฟร์ทเป็น เอ่อ เพื่อนเป็น partner เป็น เอ่อคนที่เราสบายใจในการทำงานด้วยแล้วกันไม่ใช่แค่การทำงานในการใช้ชีวิตในการอยู่ด้วยกันเนี่ยสบายใจใช่อยู่ด้วยกันมาตอนก็ตั้งแต่สามสามปีก่อนแล้วอ่ะอืมตอนนั้นก็มาประกวดเวทีเดียวกันมา ทำอะไรด้วยกันเรียน acting ด้วยกันทำนู่นนี่ด้วยกัน สามปีเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะ พร้อมกับพวกฟอร์ดกับสตังค์ด้วยตอนนั้นเข้ามาพร้อมกันครับใช่ ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มึงมาเป็น partner กูแล้วก็เออ เออ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เออไม่ไม่แบบไม่ไม่พูดซึ้งๆกันอย่างเงี้ย
มันพูดแล้วมันเขินอ่ะ
ไม่ไม่เคยพูดอะไรกันอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ทำไมกูต้องมาพูดด้วยเนี่ย มึงน่ารักน่ารักมึงเป็นเพื่อนที่น่ารัก
เออโอเคโอเค เออก่อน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 
เออ น่ารักน่ารัก ขอบคุณแล้วกันที่
ได้
มา โย่สู้ด้วยกันเย่
อย่าแมน
โอ้ยพูดไม่ได้วะ
อะไรรู้รู้รู้
อ่ะอ่ะคุณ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 พูดให้ผมหน่อยอยากดูว่าคุณจะพูดได้หรือเปล่า อ่า
อ่าพูดในเจมีไนน์เหรอ อ่ารู้สึก ภูมิใจ ภูมิใจในตัวเจมีไนน์อ่าที่โอ้โห เราเราเข้ามาด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่ต่อ
โอ้ยช็อต feel ตลอดเลย นั่นแหละก็ภูมิใจในตัวเจมีไนน์นั่นแหละที่เห็นเห็นเราก็เห็นพัฒนาการซึ่งกันและกันมาอะไรเงี้ยเรื่องที่ อ่าผมไม่ถนัดอะไรเงี้ยเจมีไนน์จะช่วยแนะนำเรื่องที่ผมแนะนำได้ผมจะแนะนำเจมีไนน์อะไรเงี้ยก็ รู้สึกผูกพันรู้สึก อ่าดีใจที่ได้มา คู่กับเจมีไนน์ได้มาเล่นซีรีส์คู่กับเจมีไนน์ครับ ถ้าเล่นกับคนอื่นอย่างที่เจมีไนน์บอกถ้าเล่นกับคนอื่นผมก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้มาคอนเสิร์ตแบบนี้
อืม
ได้มาแบบ มีทุกคนรักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยยังไม่ยังไม่จบเลยจะจะร้องไห้อะไรเนี่ย
อ๋อ ไม่ไม่เมื่อกี้เอิดอยู่
โอเค
ไม่ไม่เอาแต่จริงๆนะคือ
แหละรู้สึกขอบคุณ
อ่าใช่ขอบคุณขอบคุณ
ง่ายๆขอบคุณขอบคุณเจมีไนน์ขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
อ่าอ่า อืมขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ